สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Emotion และสำหรับวันนี้ขอเอาใจเพื่อนๆวัยซ่าในบรรยากาศหน้าร้อนที่จะมาถึงกันซะหน่อยครับเพราะว่าเราพาคุณผู้ชมมายังกิจกรรมเป๊ปซี่เปิดตัวแคมเปญ Pepsi Summer Moment กิจกรรมดีๆของบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดที่ชวนเพื่อนๆวัย teen มาระเบิดความซ่ารับหน้าร้อนในบรรยากาศ festival party และกิจกรรมสุดชิคที่จัดขึ้นที่โฟร์เฮาส์แบงคอกนี้เองครับพร้อมทั้งในวันนี้ยังได้มีการเปิดตัวสามพรีเซนเตอร์วัย teen อย่างเจเจกิตภูมิทอยปฐมพงษ์และก้อยอรัชพรที่ควงสี่หนุ่มเกสโนวาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ชวนวัยมันเปิดประสบการณ์ใหม่จากการเดินทางและสนุกเต็มที่กับทุกโมเมนต์ซึ่งภายในงานก็ได้ขนเอาเหล่าบรรดา food truck ขวัญใจวัยรุ่นและโซนกิจกรรมสนุกๆจากเป๊ปซี่ไว้อีกมากมายซึ่งจะคึกคักขนาดไหนเราไปชมกันเลยครับ โดยงานในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณสมชัย เกตชัยโกศลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดขึ้นมากล่าวถึงแคมเปญสุดยิ่งใหญ่รับหน้าร้อนอย่าง Pepsi Summer Moment ที่จะชวนเหล่าวัยมันออกมาสนุกและเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆในทุกโมเมนต์ของชีวิตไปพร้อมกับสามพรีเซนเตอร์ตัวแทนความซ่าและสี่หนุ่มจากวงเกสโนวาที่ร่วมเติมเต็มดีกรีความซ่าทุกที่ทุกอารมณ์ซึ่งก็ได้ทำการปล่อยโฆษณาชุดใหม่ที่ท้าทายวัยมันให้ออกไปสัมผัสประสบการณ์ความสนุกครั้งใหม่ในช่วงหน้าร้อนนี้อีกทั้งงานในวันนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากวงเกสโนวาที่เปิดตัวซิงเกิลใหม่อย่างนักเดินทางเพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ได้ฟังการเล่นสดเป็นครั้งแรกอีกด้วยซึ่งความสนุกจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันต่อเลยครับ
ออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ไกลออกไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ออกพบกันเดินทางในคืนวันที่มีให้มีความหมาย ออกไปผจญเรื่องราวใหม่ช่วงเวลาของเราที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ไกลเกินใจหากเราออกไปแล้วลองตามหาไปด้วยกัน ระหว่างทางแค่มีเรานั้นไปด้วยกัน
ของผมน่าจะนึกถึงเทศกาลสงกรานต์ครับ โอ้ย เพราะว่าเพราะมันเป็น feel ที่แบบว่าเราเล่นกิจกรรมในที่ข้างนอกอ่าซึ่งอากาศเนี่ยร้อนมากแต่มันทำให้เรารู้สึก fresh ตลอดเวลาเวลาเราเที่ยว
และวันนี้เราก็มีบทสัมภาษณ์ของสามพรีเซนเตอร์วัย teen อย่างเจเจกิตภูมิ ทอยปฐมพงษ์และก้อยอรัชพร ที่พูดถึงแคมเปญนี้มาฝากคุณผู้ชมกันอีกด้วยครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเป๊ปซี่เนี่ยจะมี Exclusive Trip ที่แบบว่าจะมีผู้ร่วมสนุกไปกับพวกเราแล้วก็พี่ๆเกสโนวาด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็กิจกรรมในใน Exclusive Trip นี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าแนววัยรุ่นแบบเออ adventure
Adventure หน่อย
ลุยๆหน่อยเออ
ลุยๆนะครับแล้วก็แคมเปญนี้ก็จะมีสติกเกอร์ไลน์ด้วยครับผมของพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็อยากให้ติดตามเลยนะครับ
อืมแล้วไงก็ฝากติดตามโฆษณาด้วยนะคะ เพราะว่าคือเราทำมาหลายเวอร์ชันจริง ๆ แล้วก็แบบทุกคนทุ่มเทมาก อยากให้ลองดูแล้วก็ช่วยกดไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศกิจกรรมเป๊ปซี่เปิดตัวแคมเปญ Pepsi Summer Moment ที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองครับ และทางเป๊ปซี่ยังเตรียมสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ด้วยการชวนวัยมันสัมผัสโมเมนต์พิเศษ ผ่านทริปเดินทางสุด exclusive ร่วมกับเหล่าพรีเซนเตอร์ทั้ง เจ็ด คนในช่วงหน้าร้อนนี้อีกด้วยครับ ซึ่งใครที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook เป๊ปซี่ไทยครับ แต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Emotion ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าเราจะนำกิจกรรมดีๆ ที่ไหนมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้ที่ช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ